สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเอ่อเจาะลึกเรื่องหนึ่งจากวิดีโอของยูทูบเบอร์ต่างชาตินะครับ ช่อง Chovy Travel เขาไปเจอเหมือนแบบเป็นขุมทรัพย์ลับๆ ในกรุงเทพเลย เป็นตลาดกลางคืนที่เอ่อราคาถูกมาก
อืม น่าสนใจค่ะ ตลาดที่คนยังไม่ค่อยรู้จักด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ไม่รู้จักเลย ทั้งที่จริง ๆ พิกัดนี้เดินทางง่ายมากนะครับ ใกล้ๆ บี ที เอส Bearing ทางออก สอง นี่เอง
เอ้าเหรอคะ ใกล้รถไฟฟ้าเลย แต่ทำไมคนไม่ค่อยรู้
นั่นน่ะสิครับ เลยเหมือนเป็นอัญมณีที่ซ่อนอยู่ จริง ๆ มีแต่คนแถวนั้น คนท้องถิ่นที่รู้จักกัน ในคลิปเขาเหมือนจะเรียกว่าตลาดต้นไทรหรือตลาดบ่อไก่อะไรนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ แต่จุดที่แบบเจ๋งมากคือมันเป็นมุมมองของคนต่างชาติเลยนะ คุณโชวี่นี่เขาดูตื่นเต้นมาก แบบทึ่งไปเลย
ทึ่งกับอะไรบ้างครับ
ก็ทั้งราคาไงคะ ราคาที่แบบถูกเหลือเชื่อ แล้วก็บรรยากาศที่มันดู local ออกมากๆเป็นกันเอง คือมันต่างจากที่ท่องเที่ยวที่แบบนักท่องเที่ยวเยอะๆ ที่เขาคงคุ้นเคยนะคะ
โอเค งั้นเรามาลองตามไปดูประสบการณ์ที่คุณโชวี่เขาเจอมากันหน่อยดีกว่าครับ ก้าวแรกที่เขาเข้าไปเนี่ยเอ่อบรรยากาศมันจะดูสบายๆนะครับ คนไม่เยอะไม่พลุกพล่านเหมือนตลาดดัง ๆ ในเมืองช่วงหัวค่ำ
อืม เดินง่ายๆ ชิล
ใช่ครับ แต่ที่ทำเขาอ้าปากค้างเลยก็คือเรื่องราคาเนี่ยแหละ
ๆ มาถึงไฮไลท์แล้วใช่ไหมคะ ราคาเป็นไงบ้าง
โห ลองนึกภาพตามนะครับ ไก่ทอดชิ้นใหญ่ ๆ เลยนะ แค่ แปด บาท
แปด บาท จริงดิ ถูกมาก
ใช่ครับ แล้วก็มีเสื้อผ้าแบบเริ่มต้น ยี่สิบ บาท พุดดิ้งมะพร้าวอร่อยๆ ก็ ยี่สิบ บาท
ยี่สิบ บาทเองเหรอคะ
ครับ เขาเทียบเป็นเงินดอลลาร์แล้วแบบ เฮ้ย มันแค่ราวๆ ยี่สิบสี่ เซนต์เองระเขาตกใจมาก
ว้าว ไม่แปลกใจที่เขาจะทึ่งนะคะ คือมันถูกกว่าในเมืองเยอะมากจริงๆ
ถูกกว่าเยอะเลยครับ
ซึ่งไอ้ตรงนี้ก็น่าคิดนะคะ ว่าความที่มันเป็นตลาด local จริง ๆ แทบไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยเนี่ย มันอาจจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ราคามันยังถูกขนาดนี้ได้อยู่มั้งคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
ความ original ที่หาได้ง่าย ๆ ตามแหล่งท่องเที่ยวหลักๆ แล้ว
ใช่เลยครับ แล้วเรื่องของกินนี่คือเด็ดมากเขาประทับใจสุดๆ อย่างไก่ทอด แปด บาทเมื่อกี้ เขาชมว่ากรอบนอกฉ่ำใน รสชาติดีมาก ให้คะแนนสูงเลย
อือหือ ฟังแล้วหิวเลยค่ะ แปด บาทเอง
แล้วก็พุดดิ้งมะพร้าว ยี่สิบ บาท อันนี้เขายกให้เป็น the best เลย ชอบมาก
หรอคะ เป็นยังไง
เขาบอกเนื้อเนียนหวานมันกำลังดี ไม่เลี่ยนเลย แบบว่าต้องลอง
โห ขนาดนั้นเลย การที่อาหารราคาถูกแต่คุณภาพดีขนาดนี้มันน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ คือมันโชว์ให้เห็นเลยว่าสตรีทฟู้ดบ้านเราเนี่ยเอ่อมันเข้าถึงง่ายแล้วก็อร่อยได้โดยไม่ต้องจ่ายแพงเลยจริง
ยังไม่หมดนะครับ มีอีโรตีใส่ไส้นูเทลล่าก็แค่ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ บาทนี่แหละ แป้งดีช็อกโกแลตเข้มข้นมาก
อร่อยแน่ ๆ เลยแบบนี้
แล้วก็มีไข่เจล ดี ไอ วาย ด้วยครับ สี่สิบห้า บาท ให้เราเลือกเครื่องเองได้ เขาบอกว่าสนุกดีแล้วก็อร่อยคุ้มราคามาก
มีอะไรให้ทำด้วย สนุกดีค่ะ
แต่มีอันนึงที่ผมว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็น่าสนใจมาก คือมีร้านอาหารเกาหลีด้วย
อ้าวในตลาดเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ แล้วคุณโชวี่เขาเป็นคนเกาหลีด้วยไงครับ เขาก็เลยลองชิม คิมบับแค่ สามสิบเก้า บาทเอง ต็อกโบกิชีสก็ หกสิบเก้า บาท
แล้วเขาว่าไงคะ คนเกาหลีรีวิวเองเลย
เขาชมเปาะเลยครับ บอกว่าคิมบับเนี่ยอร่อยมากสำหรับร้านในตลาดที่ไทยนะ ส่วนต็อกโบกิก็รสชาติดีเลย ถือว่าใช้ได้
โห สุดยอด การมีอาหารเกาหลีรสชาติโอเค ในราคาที่แบบเข้าถึงง่ายมากในตลาด local ของไทยเนี่ย มันน่าสนใจจริง ๆ นะคะ มันเหมือนเห็นการผสมผสานวัฒนธรรมเรื่องอาหาร แม้แต่ในย่านที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวหลัก ๆ เลย
ใช่ครับ มันทำให้เห็นว่าตลาดนี้มีความหลากหลายมากๆ แล้วนอกจากของกินที่เยอะมากแล้วเนี่ย ของใช้อื่นๆ ก็ถูกเหมือนกันครับ
มีอะไรบ้างคะนอกจากของกิน
เขาเจอเสื้อผ้าแบบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ บาทเพียบเลย รองเท้าสไตล์คล็อกส์ก็คู่ละร้อยเดียว
ร้อยเดียวถูกมาก
ครับ แล้วก็มีร้านทำเล็บที่แบบคนนั่งทำกันเต็มเลย ราคาแค่หลักสิบถึงร้อยต้นๆเอง
โอ้โห ครบวงจร
พวกของใช้ในบ้านตุ๊กตาอะไรแบบนี้ก็มีครับ
สรุปคือเป็นตลาดที่แบบมีครบเกือบทุกอย่างจริง ๆ นะคะ ทั้งของกินของใช้บริการ แล้วราคาคือต่ำกว่ามาตรฐานที่เราเราคุ้นเคยกันเยอะมากเลย เป็นสวรรค์ของคนชอบของถูกเลยนะเนี่ย
ใช่เลยครับ เป็นที่พึ่งของคนในท้องถิ่นจริง ๆ แล้วบรรยากาศก็ดีด้วยครับ ชิลๆไม่ต้องไปเบียดกับใคร feel แบบเดินตลาดแถวบ้านจริง ๆ แทบไม่เจอชาวต่างชาติเลย
อืม ได้บรรยากาศไปอีกแบบ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ย คุณชอวี่เขาใช้เงินไปแค่ประมาณ สามร้อยหกสิบ บาทเองนะครับ
ฮะ จริงเหรอคะ สามร้อยหกสิบ บาท
ครับ ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ดอลลาร์เท่านั้นเอง แต่ได้ทั้งกินทั้งช็อปของกลับมาเต็มเลย
โห อันนี้คือว้าวจริง ๆสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยนะคะ ความคุ้มค่าระดับนี้
ใช่ครับ มันคือความว้าวเลยล่ะ
มันก็ตอกย้ำนะคะว่าประสบการณ์เที่ยวดีๆ ที่น่าประทับใจเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป การได้สัมผัสชีวิตจริง ๆ ของคนท้องถิ่น ความคุ้มค่าแบบนี้แหละคือสิ่งที่นักเดินทางหลาย ๆ คนตามหา ซึ่งกรุงเทพก็ยังมีมุมแบบนี้ซ่อนอยู่จริง ๆ
ครับ การที่เราได้เห็นตลาดนี้ผ่านมุมมองของยูทูบเบอร์ต่างชาติเนี่ย มันทำให้เห็นชัดเลยว่ากรุงเทพยังมีอะไรอีกเยอะเลยที่รอให้เราไปเจอ ยังมีที่ที่ให้ประสบการณ์แบบ local แท้ๆ แล้วก็ประทับใจในราคาที่แบบสบายกระเป๋ามากๆ ซ่อนอยู่จริง ๆ ครับ
เรื่องนี้ก็น่าคิดต่อนะคะว่า บางทีการที่เราลองเอ่อก้าวออกจากเส้นทางท่องเที่ยวเดิมๆที่คนไปกันเยอะๆ หรือแค่ออกนอกย่านที่เราคุ้นเคยดูบ้างเนี่ย อาจจะทำให้เราเจอประสบการณ์ดีๆ ที่คาดไม่ถึง หรือน่าจดจำมากๆ เหมือนอย่างตลาดแห่งนี้ที่เขาไปเจอมา
ใช่เลยครับ
ลองคิดดูเล่น ๆ ก็ได้ค่ะว่า เอ๊ะมันยังมีอัญมณีที่ซ่อนอยู่แบบไหนอีกบ้างนะ ในมุมอื่น ๆ ของเมือง หรืออาจจะในย่านที่เราอยู่เองนี่แหละ ที่รอให้เราไปค้นพบ
เอ่อมาเจาะลึกความคิดเห็นจากผู้ชมกันนะครับ เกี่ยวกับตลาดท้องถิ่นที่น่าสนใจมาก ๆ ที่หนึ่งในกรุงเทพ ชื่อว่าตลาดต้นไทรครับ ดูจากคอมเมนต์ในวิดีโอที่พาไปดูตลาดนี้กัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นตลาดที่ดูมีอะไรน่าสนใจเยอะเลยนะคะ จากที่เห็นในคอมเมนต์ต่าง
ใช่ครับ คือข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย มาจากหลาย ๆ คอมเมนต์เลย ทั้งคนที่เคยไปมาแล้ว คนที่แบบอยากจะไป หรือคนที่ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตลาดนี้ด้วย
ๆ อืม อืม
เป้าหมายเราก็คืออยากจะดูกันว่า เออ อะไรคือเสน่ห์ของตลาดต้นไทรในมุมมองของคนเหล่านี้ ทั้งเรื่องราคาที่แบบ โห ถูกมาก
ค่ะ ราคาถูกนี่เป็นประเด็นแรก ๆ เลยที่คนพูดถึงเยอะ
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องของกินต่างๆ เนาะ แล้วก็อาจจะมีแง่มุมวัฒนธรรมที่ซ่อนอยู่ด้วย เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย จุดเด่นแรกสุดเลยที่ทุกคนพูดถึงคือเรื่องราคา
ค่ะ
มันถูกจนแบบ เออน่าตกใจจริง ๆ ครับ อย่างคุณ at kevin p แปดหนึ่งศูนย์แปดเนี่ยบอกว่า super cheap เลย
ค่ะ ใช้คำนี้เลยนะคะ
ครับ หรืออย่างคุณ at jmax ถึงกับถามว่า นี่มันราคาอะไรกัน
<laughs>
แถมยังบอกอยู่ว่า ราคานี้เนี่ยถูกกว่าข้าวโรงอาหารมหาลัยเมื่อ สิบ ปีก่อนอีก
โหสิบปีก่อนเลยเหรอคะ
ครับ ส่วนคุณ at channel isn't available ก็มองว่าราคา แปด บาทนี่มันเหมือนมายากลข้างถนนเลยครับ
แปด บาท อืม ก็ไม่แปลกใจที่เขาจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ มันถูกมากจริง ๆ ซึ่งไอ้ความถูกมากๆ เนี่ย มันก็น่าสนใจนะคะ เพราะมันไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่หลายคนอาจจะกำลังมองหาอยู่หรือเปล่า อย่างที่คุณ at kevin p แปด ศูนย์ แปด หนึ่งเขาบอกว่า มันเป็นตลาดกลางคืนสำหรับคนไทยในท้องถิ่นจริง
อืม ครับ คือเน้นคนไทยคนแถวนั้น
ๆ ใช่ค่ะ การที่ราคาเข้าถึงง่ายมากๆ แบบนี้ มันอาจจะสะท้อนความเป็นของแท้ ความเรียวๆ ที่ไม่ได้ปรุงแต่งเพื่อนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ ที่คนอาจจะโหยหามากขึ้น
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันก็ไปสอดคล้องกับคุณ at j c v m สี่ หก เจ็ด เจ็ด พูดถึงเรื่องการสนับสนุนธุรกิจเล็ก ๆ ด้วย
ค่ะ แล้วมันก็สร้างบรรยากาศที่คุณ at สุรัญชนาศรีทองเรียกว่า บรรยากาศสบายๆ แบบท้องถิ่น
จนคุณ at Steven Santiago แปด หก สอง เจ็ด ถึงกับบอกว่าเป็นเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่เลยนะครับ
ค่ะ เป็น hidden gem จริง
แล้วไอ้ความเป็นท้องถิ่นเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาในเรื่องอาหารด้วยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ เรื่องอาหารนี่คอมเมนต์เยอะมาก น่าสนใจทั้งนั้นเลย
ครับ มีอะไรเด่นๆบ้างครับ
ก็อย่างที่คุณ at สุรัญชนาสิริทอง เขาพูดถึงไก่ทอด
อ๋อไก่ทอดใช่ใช่เห็นอยู่เหมือนกันครับ ดูน่ากินมาก
ค่ะ แล้วก็มีเอ่อที่คุณ at jmax เขาช่วยอธิบายเต้าหู้นมสด
เต้าหู้นมสด มันคืออะไรนะครับ
เขาบอกว่าเป็นเหมือนพุดดิ้งเต้าหู้นุ่มๆอะค่ะ อยู่ในนมปรุงรสอีกที
อ๋อ น่าสนใจครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ดังเหมือนกันขนมโตเกียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขนมโตเกียว คุณแอดเจมแม็กซ์ก็เล่าละเอียดเลยนะว่า เป็นขนมวัยเด็ก
ครับครับ
มีตั้งแต่ไส้ดั้งเดิมอย่างครีมคัสตาร์ด ไข่นกกระทา ไส้กรอก
คุ้นเคยเลยครับ พวกนี้
ค่ะ แล้วก็มีไส้สมัยใหม่ด้วยนะ อย่างนูเทลล่า ซึ่งคุณ at Crips Food and Travel ก็บอกว่าชอบเหมือนกัน
หูมีนูเทลล่าด้วยพัฒนาไปไกลนะครับเนี่ย
ค่ะ ที่น่าสนใจคือ คอมเมนต์พวกนี้เขาไม่ได้แค่บอกว่าอร่อย แต่มีรายละเอียด มีเรื่องราว อย่างขนมโตเกียวที่เป็นความทรงจำวัยเด็กเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่ดีนะคะ
จริงครับ มันมี story ไม่ใช่แค่ของกิน
ใช่ค่ะ นี่แหละคือส่วนที่ข้อมูลจากคอมเมนต์มันมีค่ามาก ๆ เพราะมันให้มิติทางวัฒนธรรม ความทรงจำอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ
อย่างเรื่องขนมโตเกียว หรืออย่างที่คุณแอดซาบดี หนึ่งห้าศูนย์สี่ เขาอธิบายซอสสีน้ำตาลข้นๆ ที่กินกับไข่เจียว
อ๋อ อันนั้นผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันครับว่าคืออะไร
ค่ะ คุณแอดซาบดี หนึ่งห้าศูนย์สี่ เขาบอกว่า น่าจะเป็นกะปินะคะ ที่ทำจากกุ้งหมักเกลือ มีรสเค็มหวานเปรี้ยวครบรส
อ๋อกะปิ หรือบางทีอาจจะเป็นน้ำปลาหวานหรือเปล่าครับ แล้วแต่สูตร
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แต่ที่แน่ ๆ คือมันเป็นเครื่องจิ้มแบบไทย ๆ ที่มีรสชาติซับซ้อน มันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ว่าอาหารกับวิถีชีวิตคนไทยมันผูกกันยังไง คือมันไม่ใช่แค่เรื่องรสชาติอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องราว คือวัฒนธรรมจริง
ครับ ชัดเจนเลยครับ แล้วตลาดนี้เนี่ยไม่ได้ดึงดูดแค่คนแถวนั้นนะครับ ผมเห็นมีคอมเมนต์จากคนที่อยู่ไกลๆ หรือนักท่องเที่ยวที่วางแผนจะมาด้วย
ๆ อ๋อเหรอคะ มีใครบ้างคะ
ก็มีคุณ at หนึ่งห้าหกศูนย์ G G L E กับคุณ at jnewmonic ที่บอกว่าจดข้อมูลไว้แล้วจะไปตามรอย
ค่ะ ค่ะ
หรือคุณ at jason new coco เก้า สี่ หก บอกว่าจะมาสิ้นเดือนนี้เลย ส่วนคุณ at defi หนึ่งสามนี่กำลังจะบินมากรุงเทพเลยครับ บอกว่าจะแวะไปแน่นอน
โอ้แสดงว่าวิดีโอนี้สร้างแรงบันดาลใจได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วยังมีคุณ at kevin ps หนึ่งศูนย์ แปด ที่เล่าว่าเคยพักอยู่คอนโด ไอ ดี โอ Mobi สุขุมวิท Eastgate แถวแถวบางนา
อ๋อ แถวนั้นเลย
ครับ เขาเลยได้ไปกินที่ตลาดต้นไทรบ่อยๆ แสดงว่าเสน่ห์มันแรงจริง ดึงดูดทั้งคนเคยอยู่แถวนั้น ทั้งนักท่องเที่ยว
ค่ะ แล้วคนไทยที่อาจจะยังไม่เคยไปล่ะคะ มีสนใจไหมคะ
มีครับ มีคุณ at user ขีด byf หนึ่ง osx บอกว่ายังไม่เคยไปเหมือนกัน เห็นแล้วก็อยากไป
อืม การที่ตลาดนี้ดึงดูดคนหลากหลายกลุ่มขนาดนี้นะคะ ทั้งคนท้องถิ่นเองแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ดูเหมือนจะอยากหาประสบการณ์ที่มันจริงมากขึ้นเนี่ย มันน่าสนใจนะ มีคนเปรียบเทียบกับที่อื่นด้วย อย่างคุณ at Audrey Lee เก้าศูนย์แปดสาม เขาถามถึงตลาด Save One Go
อ๋อ ครับ ที่โคราชหรือเปล่าครับ หรือว่ามีที่กรุงเทพด้วย
น่าจะหมายถึง เซฟวันโก ที่กรุงเทพนะคะ ทางคนทำวิดีโอเขาก็ตอบว่า เซฟวันโก ของเขาอาจจะเยอะกว่า แต่ก็อยู่ไกลกว่า
ครับ
ส่วนตลาดต้นไทรแม้จะเล็กกว่า แต่ให้ความเป็นท้องถิ่นที่แบบจับต้องได้มากกว่า
อืม เป็นกันเองกว่าอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวสมัยนี้เขาตามหากันมากขึ้นหรือเปล่า คือประสบการณ์ที่ไม่ใช่แค่ฉากหน้าที่จัดไว้ให้
ก็น่าคิดครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือที่มาของชื่อตลาดต้นไทรนี่แหละครับ
อ๋อ ใช่ๆ ชื่อแปลกดีนะคะ
ครับ มีหลายคนเลยเข้ามาเฉลยในคอมเมนต์ ทั้งคุณแอดดาวชน คุณแอดธีรวุฒิคำสัตย์ห้าสี่สองแปด แล้วก็คุณแอดอีมอน My Way by Oreo
ค่ะ เขาว่ายังไงกันบ้างคะ
บอกตรงกันเลยครับว่ามาจากต้นไทรใหญ่ ๆ ที่เห็นในวิดีโอนั่นแหละครับ ที่มีคนเอาผ้าสีๆไปผูกไว้ด้วย
อ๋อ ต้นไทรต้นนั้นเองมิน่าล่ะคะ แล้วข้อมูลที่คุณ at I'm on my way by Oreo เขาเสริมเข้ามาเนี่ย น่าสนใจมากค่ะ เรื่องความเชื่อของคนไทยเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่
ครับ เรื่องนางไม้อะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะว่ามักจะมีนางไม้หรือเออวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ การที่คนเอาผ้าสีไปผูก ไปกราบไหว้บูชาเนี่ยมันช่วยเติมเต็มความเข้าใจเกี่ยวกับชื่อตลาดนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะคะ
จริงด้วยครับทำให้เห็นว่าแค่ชื่อสถานที่ก็ยังมีรากทางวัฒนธรรมความเชื่อเชื่อมโยงอยู่
ค่ะ น่าสนใจมากๆค่ะ
สรุปแล้วนะครับ จากคอมเมนต์ที่เราคุยคุยกันมาเนี่ย เราก็ได้เห็นภาพตลาดต้นไทรชัดเจนขึ้นเยอะเลย ว่าเป็นตลาดที่มีชีวิตชีวา จริง ๆ ด้วยความเป็นท้องถิ่นแท้ๆ มีของกินน่าลอง ในราคาที่แบบเป็นมิตรสุด
ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวทางวัฒนธรรมซ่อนอยู่ทั้งในชื่อตลาดในบรรยากาศโดยรวมด้วย
ๆ ครับผม
ก็น่าคิดต่อนะคะว่าในยุคที่ข้อมูลมันเยอะแยะ สถานที่ท่องเที่ยวที่ถูกปรุงแต่งอย่างดีก็มีมากมาย ทำไมประสบการณ์ที่มันอาจจะดูดิบๆหน่อย แบบท้องถิ่นจริงๆ อย่างที่ตลาดต้นไทรนำเสนอเนี่ย ถึงยังคงมีคุณค่าแล้วก็ดึงดูดใจผู้คนได้อยู่ ทั้งคนไทยเองทั้งชาวต่างชาติด้วย
อืม ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก
การที่เราได้เจอสถานที่แบบนี้ ไม่ว่าจะบังเอิญหรือจากการบอกต่อ มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองการเดินทาง หรือแม้แต่มองเมืองที่เราไปเยือนไปเลยก็ได้ จริงไหมคะ
น่าจะจริงเลยครับ ทำให้การเดินทางมีความหมายมากขึ้น ได้สัมผัสอะไรจริง ๆ มากขึ้น